สวัสดีครับทุกท่านครับ ยังอยู่กับโจ๊กธิติวัฒน์ล้านแก้วนะครับผมจากบริษัท United Motorworks สยามจำกัดมหาชนนะครับวันนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมออกแบบนะครับที่ดีไซน์รถยกไฟฟ้านะครับในรุ่น EDiA XL ขนาด 4 ตันถึง 5.5 ตัน ที่ได้รับรางวัลนะครับรางวัลระดับโลกเลยนะฮะตัวนี้เป็นรางวัล International Red Dot Design Award 2023 ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับทีมออกแบบเราวิเคราะห์มาถึงหลักการสรีรศาสตร์เพื่อลดอาการบาดเจ็บให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับลดอาการเมื่อยล้าของผู้ควบคุม เดี๋ยวเรามาดูออปชันต่างๆของตัวรถยกกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเห็นรูปลักษณ์ตัวรถแล้วเนาะอยากขึ้นไปขับอยากขึ้นไปทดลองบังคับดูเลยนะครับหลายๆคนกลัวว่าดีไซน์นี้มันเหมาะกับฝรั่งหรือเปล่าเพราะว่าเขาตัวใหญ่เราไม่ต้องห่วงนะครับของเราสบายๆสามารถปรับเบาะได้ทั้งด้านเดินหน้าแล้วก็ปรับสูงขึ้นลง นะครับจอยสติ๊กคันบังคับชุดคันบังคับบริเวณพนักมือสามารถปรับขึ้นลงได้ตามแต่ความถนัดของบุคคลหลายๆคนไม่ชอบเป็น finger control เราก็จะมี joystick control ให้นะครับก็จะสามารถอารมณ์เหมือนกับเล่น control ในเกมจอยสติ๊กต่างๆได้นะครับควบคุมงานผ่านตัวหน้าจอเขาจะมีมุมมองในตัวของวิสัยทัศน์ทางด้านการมองเส้นทางหรือบางท่านอยากให้ใส่วิทยุ เราทำได้นะครับขอให้คุณขอมาแล้วกันฮะยินดีจัดให้นะครับ แล้วเรามาดูขุมกำลังของตัว EDiA XL ของเรานะครับตัว ขนาด 4 ตันถึง 5.5 ตันเราจะแบ่งเป็นลักษณะของมอเตอร์นะฮะ ในการขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังแล้วก็มอเตอร์ในการยกตัวรถยก EDiA ของเราเนี่ยมันจะเป็นรุ่น ICS System คือมันจะเป็นช่วยในเรื่องของเวลาที่เราจะเลี้ยวหมุนตัวหรือว่าเวลาเรายกสินค้าอยู่เนี่ยหลายคนอาจจะกลัวเวลาของน้ำหนัก 4.5 ตันเนี่ยมาอยู่บนรถแล้วมันโคลงเคลงแล้วก็เคลื่อนที่เวลาเลี้ยวตัวระบบตัวนี้จะช่วยในการควบคุมนะฮะส่วนในเรื่องของ Auto Boost สำหรับโรงงานที่จะต้องขึ้นเนิน Auto Boost System เนี่ยมันก็จะช่วยในการขับเคลื่อนของตัวรถนะครับพร้อมสินค้าไปให้ smooth ขึ้นเหมือนกับมีแรงขับช่วยเราไปในระดับหนึ่ง หัวใจหลักสำคัญของรถยกโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับก็คือความปลอดภัยนะครับรถยกไฟฟ้าการทำงานมันจะค่อนข้างเงียบเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยในตัว EDiA ของเราเราติดตั้งตัว Red Light คือจะเป็นลำแสงสีแดงนะครับอยู่รอบๆตัวรถยกในขณะที่รถยกทำงานอยู่ นะครับซึ่งเป็นที่รู้กันว่าคนที่อยู่รอบๆตัวรถเนี่ยจะต้องไม่เข้าไปในรัศมีของตัว Red Light ตรง Safety Zone ตรงนี้เป็นเด็ดขาดนะครับป้องกันการอุบัติเหตุ ในส่วนของ EDiA เองเนี่ยยังมีมากกว่า 20 ออปชันนะครับผม มีคำถามจากทางบ้านออกมาว่าเอ๊ะเอาเฉพาะตัวเบาะได้ไหมทีรถเราอยากขายทั้งคันนะครับแต่เราลองส่งคำถามมาว่าถ้าท่านใช้ตัวรถอยู่แล้วเนี่ยต้องเอาออปชันตัวไหนเข้าไปเสริมลองทักมาที่ United Motorworks นะครับเดี๋ยวทีมงานเราจะหาคำตอบให้นะครับผมทักเข้ามาถาม ฝากกดไลค์ นะครับกดแชร์ หรือ Subscribe มาทาง United Motorworks หรือทุกช่องทางที่ท่านติดต่อเราได้เรามีคำตอบให้ทุกท่าน สวัสดีครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ